เสาต้นนี้นอกจากจะรับน้ำหนักข้างบนนี้แล้วเนี่ย มันต้องรับน้ำหนัก และเป็นตัวยึดคานอีกอันหนึ่งไว้ด้วย คานนี้จะแล่นจากเสานี้มาเขาฉาบปูนปิดหลอก ดูลักษณะพื้นมันไม่มีตัวอิฐนี่ มันเป็นปูนเรียบแล้วแข็งมาก แต่นี่รูมันลึก ต้องระวังหน่อยมันเหมือนการแตกร้าว ลักษณะการ ออกแบบ อันนี้คือคานบน คานนี้ข้างบนก็มีฝาผนังอยู่ ซึ่งฝาผนังเนี่ย นะ มันจะเป็นตัว ถ่ายน้ำหนักจากคานลงมาทีนึง นี่คือจังหวะที่สอง ส่วนคานนี้คือจังหวะที่สาม ถ่ายน้ำหนักจาก ทั้งน้ำหนักคาน น้ำหนัก ฝาผนัง แล้วก็น้ำหนักผนังของชั้นบน มันจะถ่ายลงมาเรื่อยๆ น้อยลงน้อยลงมา แล้วก็มารับตรงนี้ แล้วพอมันออกไปด้านข้างนี้ มันก็จะเป็นศูนย์ ตรงนี้เป็นเสา นี่ปลายคานสุดจะสุดอยู่ตรงนี้ด้านหนึ่ง แล้วด้านนี้ก็จะยาวตลอดไป ถึงตรงประตูนี่ มันจะเป็นเสาอีกต้น ว่าไงเจ้าแม่เหมียว ยาวมาตลอดมาสแตร์บันได แล้วก็ยาวมาจบเสาต้นนี้ รูปร่างมันจะเป็นคานแบบสามแฉกเขาฉาบปูนปิดจนเรามองไม่เห็น คนที่ออกแบบนี่เรื่องการรับน้ำหนักเนี่ย เขาเป็นวิศวกร การขนส่งระบบรางสมัย ตั้งแต่นู่น 40-50 ปีก่อนนู่น ตอนนี้เขาอายุ 81 82 แล้ว แสดงว่าเขา ผ่านงานพวกนี้มาก่อนหน้าเรา ก่อนหน้าปีนี้ ตั้ง โห ราวๆ60 ปีอะ วิศวกรการรถไฟก็น่ารู้อยู่ว่าเขาจะเก่งเรื่องอะไร แล้วที่เรื่องรับน้ำหนักเขาเก่งเพราะว่า เขาต้องทำโครงสะพาน ทำพื้นทำทาง เพราะรถไฟมีน้ำหนักกว่ารถยนต์ น้ำหนักกด ต่อเพลามันเนี่ย ไอ้พื้นสัมผัส ของล้อสองข้างของรถไฟเนี่ย ที่ว่า 15 ตันต่อเพลาคือพื้นแค่นั้นนะ มันเท่ากับ 15 ตัน อันนี้อย่างมากหน่อยไทยเรา แต่ถ้าราง100 ปอนด์คือรับน้ำหนักได้100 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว แต่ไทยเราบางส่วนเป็น 80 ปอนด์ มันก็เลยกลายเป็นในที่เขาเรียกว่า สร้างมารับนะสร้างโครงสะพานมาใส่บ้าน เอาสะพานมาใส่บ้าน เพราะหัวรถจักรเนี่ยน้ำหนักมันเนี่ย อย่างต่ำๆสุดเนี่ยต้อง 60 ตันขึ้น แล้วสมัยที่ วิศวกรคนนั้นทำงานอยู่เนี่ย รถจักรไอ้น้ำมีน้ำหนักมากกว่ารถจักรดีเซล รถจักรไฟฟ้าซะอีก น้ำหนักมันก็ประมาณรถ หมายถึงประมาณ100 ตัน รถไฟนี่ต้องหนักมากๆ ถ้าไม่หนักมันจะกด ทับรางไม่ได้ เพราะแรงเสียดทานระหว่างเหล็กกับเหล็กมันน้อย ไม่เหมือนยางกับถนน พอมันมีน้ำหนักมากๆ มันก็จะกดให้ทรงตัวอยู่กับรางแคบๆ แล้วแล่นได้เร็ว ทีนี้ข้างล่างก็ต้องรับน้ำหนัก ดูคานดูเสานี่นะ แต่ถ้าเสาหรือคานมันมีรอยร้าวแม้แต่เล็กน้อย หายนะเกิดขึ้นทันทีทันใด เพราะส่วนที่มันอ่อนแอสุดก็คือไอ้ส่วนที่มันร้าวเนี่ย น้ำหนักที่จะเคยไปลงถ่ายอยู่กับเสากับคาน ทั่วๆไปเนี่ย นะแทนที่มันจะลงตรงๆเนี่ย มันจะเฉียงลงมาอย่างจุดนี้ รับภาระจนหมดแล้วมันก็จะทำให้เกิด การทรุดตัว หรือการแตกร้าวได้ เพราะฉะนั้นเรื่องเสาเรื่องคานไม่ใช่เรื่องของเล่น ยิ่งเอา ตะปูอะไรไปเจาะแค่รูนิดเดียวเนี่ย เวลาเกิดการสั่นสะเทือนหรือรับน้ำหนักขึ้นมาสเตนมันเสียแล้ว มันหัก อันนี้ต้องระวังเพราะงานวิศวกรรมรถไฟนี่ ผมบอกเลยว่าสายวิทย์ความรู้ถึง เกษตรศาสตร์ความรู้ถึง แต่สายศิลป์ อย่ามาเทียบชั้นครับ คุณได้เต็มที่แค่ทาสีสะพาน โอเค จบ